แจ๋วแล้วเอาค้ำคูณเด้อบัดนี้ค้ำคูณ เดินทางตลอดปลอดภัยเพิ่นเบิ่งแยง ปกปักรักษาลูกหลานไดมอนด์ฤทธิไกร หาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทองโชคหมานร่ำรวยได้อลูกเด้อ บ่แม่นว่าสิเอาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เพิ่นซอยหมดแต่ว่าเฮาปฏิบัติบ่ถือกันนั่นก็บ่แม่นเด้อ <laughs> อะไรเนี่ย
น้ำพักน้ำแรงลูกชาย
ป้า บเกิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอลำ Gossip ค่ะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ลูกชายเดี่ยวของพระเอกใหญ่ไหมไทย หัวใจศิลป์เนาะค่ะ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะ ตอนนี้นะคะได้เดินตามรอยเท้าของพ่อเพิ่นนะคะนั่นก็คือการเป็นศิลปินพระเอกหมอลำค่ะ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นเป็นพระเอกดาวรุ่งของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งเส้นทางในการเป็นศิลปินหมอลำของน้องไดมอนด์นี่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ ประสบการณ์หรือว่าชั่วโมงบินนะคะ ในการร้องการรำของน้องก็ยังต้องฝึกฝนและพัฒนาไปอีกข้างหน้าค่ะ แต่ตอนนี้นะคะฐานแฟนคลับของน้องไดมอนด์ก็เริ่มทวีคูณขึ้นทุกมื้อทุกมื้อค่ะ โดยเฉพาะแฟนคลับนะคะ ฐานแฟนคลับของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ถือว่าหลายนะคะ อีกคณะหนึ่งในวงการหมอลำเฮาเนาะค่ะ ดังนั้นค่ะน้องไดมอนด์ฤทธิไกรก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ได้มาอยู่นำบอสโจยมนินทร์ค่ะ แล้วบ่กี่มื้อที่ผ่านมาค่ะพ่อแม่พี่น้องน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะก็ได้โพสต์ข่าวดีให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ร่วมยินดีนำเพิ่นนั่นก็คือการที่เพิ่นนะคะได้ออกรถ ใหม่ป้ายแดงนะคะรถ Toyota Fortuner ค่ะ โดยที่นะคะน้องออกรถคันนี้นะคะ โดยน้ำพักน้ำแรงที่น้องหามาได้จากการร้องการล่ำนะคะ จากความเมตตาของแฟนคลับแฟนเพลงที่ซอยสนับสนุนน้องค่ะ เห็นภาพแบบนี้แล้วค่ะ คนที่จะภูมิใจและก็ดีใจที่สุดนะคะ ก็คงหนีบ่พ้นพ่อบังเกิดเกล้าของน้องไดมอนด์ค่ะ นั่นก็คือคุณพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ ที่มีลูกชายเก่งนะคะ มีลูกชายกตัญญูนะคะ ที่สามารถนะคะหาเลี้ยงตัวเองได้เนาะค่ะ และน้องไดมอนด์เองค่ะก็บ่ลืมนะคะ ที่จะให้พ่อของเพิ่นนะคะ คุณพ่อไหมไทยนะคะ ประเดิมคนแรกในการเจิมรถนะคะ ที่ลูกชายหามาได้ด้วยความภาคภูมิใจค่ะ โดยนะคะน้องไดมอนด์นะคะได้นำรถนะคะ ไปหาพ่อไหมไทยอยู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะให้ พ่อไหมไทยนะคะได้อวยพรนะคะแล้วก็ให้ คำสอนคำอวยพรนะคะ แก่น้องไดมอนด์ค่ะ พรใดๆในโลกนี้ก็บ่ซ้ำพรจากพ่อบังเกิดเกล้าเนาะค่ะ มันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปรียบเสมือนพรจากพระอรหันต์ในบ้านเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่ลืมนะคะ บุญคุณนะคะพ่อแม่กะจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตค่ะ
ไอ้นี้เนี่ยเอามาไว้จังซี่บ่ได้นะลูก พ่อแนะนำเลย อันเนี้ยเอาไว้จังซี่บ่ได้เด้
เนาะ
ทัศนียภาพการมองเนี่ยมันอันตรายลูก
เดี๋ยวเรามา
บ่ต้องเอาไว้จังซี่ลูกต้องพับ ม้วนพับแล้วก็เก็บ ให้ที่มองเนี่ย บ่ได้บังสายตาเลยให้มันแบบว่า มันจะได้ปลอดภัยลูก
ครับ เดี๋ยวพอ
โอ้ แจ๋วเราเอาคำคูณเด้อบัดนี้คำคูณ เดินทางตลอดปลอดภัย ลูกหลานปู่พูนสุขพูนอยู่หน้าบ้านเฮาเจ้าที่เจ้าทางผู้ปกปักรักษา ปู่พูนสุขเพิ่นเบิ่งแยง ปกปักรักษาลูกหลานไดมอนด์ฤทธิไกร ศิลปินผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเด้อปู่เด้อได้ออกรถคันนี้มาทะเบียนยังบ่ทันได้ได้ดอกยังเป็นป้ายแดงอยู่ ก็ถือว่า มาแจ้งมาบอก เรา90เจ้าที่เจ้าทางปู่พูนสุขให้เบิ่งให้แยงทุกเส้นทางให้ตลอดปลอดภัย ทำมาหากินใส่รถคันนี้ละหาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทองโศกหมานร่ำรวยได้ลูกเด้อ
ครับ
ตลอดปลอดภัยคุณพารักษา อยู่ดีมีแห้งตลอดปีและตลอดไป โอเค
ครับ
บ่มันว่าสิเอาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เพิ่นซอยหมดแต่ว่าเฮาปฏิบัติบ่ถูกอันนั้นก็บ่แม่นเด้
<laughs>
อันนั้นก็บ่แม่นเราปฏิบัติโดยชอบในความที่ถูกต้องไม่มีสิ่งที่บังตาเป็นกิเลสเป็นความบันดาลโทสะอารมณ์บ่ดีไปใส่เฮามองโลกกว้าง อารมณ์ดีบางเทื่อเนี่ยเขาขอทางเขาก็ปล่อยเขาไป บางเทื่อเขาขับบ่ฮู้เรื่องเขาก็หลีกเขาจังซี่นะ บ่ได้ไปด่ากันเดียวมันจะไปบีบแกอะไรกันบางเทื่อเนี่ยเกิดขับรถ ใส่กันว่าของกูดีของมึงบ่ดีของมึงบ่ดีของกูดีเอาไปเอามาถ้าเราบ่แวงกันอันนั้นก็บ่ดี สิ่งที่ดีก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือความถูกต้องความมีน้ำใจ นั่นแหละมันศักดิ์สิทธิ์ความมีน้ำใจหนักนิดเบาน้อยอภัยให้ซึ่งกันและกันไม่ประมาท ไม่ขับเร็วจนเกินไปอย่าใจร้อน แบ่งเวลาให้ถูกว่าเราต้องไป ก่อนเวลาที่กำหนดโดยที่ว่ามันสิบ่บีบเวลาเฮา ให้เกิดว่าเอ้ยกูรีบเว้ยกูจะรีบ เอาละบัดทีนี้เริ่มอันตรายละถ้าเฮารีบ โดยที่ว่าเฮาบ่ จัดเวลาให้มันถูกนะลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูแลทางจิตใจเราก็จะ สงบนิ่งบ่ได้มีความ โมโหหุนหันพลันแล่นถ้าเฮาบ่มีสิ่งเหล่านี้ปึ๊บเราก็สบายๆทุกอย่างก็แจ่มใจเย็น
นี่ล่ะค่ะก็คือพรอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่พ่อไหมไทยนะคะ ได้มอบให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ เป็นพรจากพระอรหันต์นะคะ ให้ขับขี่ตลอดปลอดภัยนะคะ และก็ให้ข้อคิดแง่คิดนะคะ และก็สั่งสอนนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเฮาจะพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานำนะคะ โดยขับขี่บ่ให้อยู่บนความประมาทนะคะ และก็ให้มีน้ำใจต่อเพื่อนที่ขับขี่บนท้องถนนด้วยกันนำนะคะ และต้องรู้จักจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ และก็ต้องออกก่อนเพื่อที่ว่าตัวเฮาจะบ่ต้องเร่งรีบนะคะ ในจิตใจเฮาก็สิสงบสบายนะคะบ่ ฉุนเฉียวนะคะบ่หัวร้อนนะคะขับ ไปสบายๆนะคะ ถึงที่หมายก็ปลอดภัยค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พ่อไหมไทยนะคะ เพิ่นได้บอกได้เตือนลูกชายเพิ่นนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ และสุดท้ายค่ะน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะกะมีเซอร์ไพรส์นะคะ เล็กๆน้อยๆให้พ่อของเพิ่นนะคะ นั่นก็คือเงินนะคะ ขวัญถุงนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ที่น้องไดมอนด์หามาได้นะคะ เป็นเงินจำนวนบ่หลายนะคะ แต่ว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ให้กับพ่อของเพิ่นมันก็แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะ และก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เข้ามาในชีวิตน้องไดมอนด์เองค่ะ ช่องหมอลำGossipค่ะ เห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะก็น้ำตาจะไหลนำนะคะ ซึ่งน้องไดมอนด์ก็ถือว่ามีคุณพ่อไหมไทยนะคะ เป็นผู้เลี้ยงมาแต่น้อยคนเดียวนะคะ ซึ่งเขาก็ฮู้กันดีว่าแม่ของน้องไดมอนด์นั่นนะคะ เสียชีวิตไปตั้งแต่น้องยังน้อยๆนะคะ อันนี้ก็คือความผูกพันที่มีต่อกันระหว่างพ่อลูกค่ะ
อันนี้น้ำพักน้ำแรงลูกไส้
อะไรเนี่ย ป้าดเกิดได้ไงมาก สาธุหาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ได้ให้ทอง ป้าดเกิดได้ไงมาก ลูกส่งลูกไส้ หาเงินมาให้ใส่โอ้ยเงิน
เอาไปซื้อขนม
พอสิ บ่กล้าใส่หรอกพอสิเก็บเอาไว้ บ่กล้าใส่หรอกสิเก็บเอาไว้น้ำพักน้ำแรงของลูก บ่กล้าใส่หรอกสิเก็บเอาไว้น้ำพักน้ำแรงของลูก บ่กล้าใส่หรอกสิเก็บเอาไว้น้ำพักน้ำแรงของลูก
นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือความฮักความผูกพันที่มีต่อกันระหว่างพ่อกับลูกค่ะ มื้อนี้น้องไดมอนด์ ฤทธิไกรนะคะ ได้ตามฮอยพ่อของเพิ่นแล้ว ในอนาคตรับรองว่าต้องได้เป็นเจ้าของวงอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งแอดก็สิท่าเบิ่งมื้อที่น้องไดมอนด์ประสบผลสำเร็จในอนาคตค่ะ พวกเฮาแฟนคลับ FC ค่ะ คิดบ่ผิดอีหลีที่ให้การสนับสนุนนะคะ น้องไดมอนด์ ฤทธิไกร ลูกชายผู้ที่มีความกตัญญูของพ่อไหมไทย หัวใจศิลป์ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แอดก็เอาเรื่องราวดีๆ นะคะ ที่ชวนให้น้ำตาไหลนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันในมื้อนี้ค่ะ คลิปหน้าจะมีเรื่องราวของศิลปินพระเอกนางเอกคนใดในแวดวงหมอลำ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำค่ะ คลิปนี้แอดต้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ